มาถึงมวยคู่ห้าวันนี้นะครับไฟแดงก็คือเอกสุรินทร์นะครับศิษย์พนมทองน้ำเงินเจนภพนะครับมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์นะครับเอกสุรินทร์เนี่ยนะ ล่าสุดรายนี้ก็แพ้เพชรพิจิตรนะครับสท เอ็มเมอร์น้ำเงินนะครับเจนภพครั้งล่าสุดชนะฉัตรชัยเล็กนะครับศิษย์มังกรครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับอารันนุชกลางให้คะแนนสามท่านปรวัตรแขกสินธรดอนชัยทาธิและธงชัยทองเสวก สำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมานะครับก็เอกฉันท์ทั้งสามเสียงนะครับสี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปดจากอารันนุชกลางปรวัตรแขกสินธรและธงชัยทองเสวก
อ่ะนี่ครับดูประวัติคร่าวๆทั้งคู่นะครับไฟแดงเอกสุรินทร์ศิษย์พนมทองครับ นายณัฐพล ดอกพิกุลนะครับสิบแปดปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการคุณโกวิทดอกพิกุลแล้วก็มีคุณ ก๋วยบังคอแหลมนะครับคุณก๋วยบังคอแหลมให้การสนับสนุน ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์พนมทองนักชกในดวงใจนี่ซ้ายดาราครับพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมสี่สิบหกครั้งชนะสามสิบห้าแพ้เก้าแล้วก็เสมอสองครั้งครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเจนภพมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ ก็นายเจนภพระยับนะครับยี่สิบปีจากจังหวัดกำแพงเพชร หัวหน้าคณะคุณอภิลักษ์ไผ่ล้อมแล้วก็มีอาจารย์ประสิทธิ์ชัยผาสุขเป็นผู้จัดการครับ ได้รับการสนับสนุนจากท่านรองศาสตราจารย์ดรชาญชัยยมดิตนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนักชกในดวงใจนี่โหซุปตาดาวดังเลยครับก็คือยอดขุนศึกมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงสี่สิบสองครั้งชนะยี่สิบเจ็ดแพ้สิบสามแล้วก็เสมอสองครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้นี่ถือว่าเป็นมวยรุ่นใหญ่ที่สุดในรายการเลยนะครับเอกสุรินทร์เจอกับเจนภพนะครับรุ่นใหญ่ๆยกแรกก็เริ่มจะทักทายกันหนักๆดูชั้นดูเชิงกันไปแล้วครับค่อยๆขยับเข้าไปหานะครับเอกสุรินทร์
อ้าวขยับไปเรื่อยฝ่ายแดงเอกสุรินทร์น้ำเงินเจนภพน็อกไม่น็อกเอ้าต่อยหนึ่งสองมาเจนภพ มา เจนภพนี่ดังอยู่แล้วนะดังในวงการดาราด้วยอ่ะ ฝ่ายแดงนะครับเอกสุรินทร์ น้ำเงินเจนภพ ตัวใหญ่นะครับแต่ว่าอายุนิดเดียว นี่แหละครับทูบยูมวยมันวันศุกร์ เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชชอบมวยแบบไหนอย่างไรคู่มวยคู่ไหนว่างั้นเถอะ แล้วก็ชกกันได้นะแจ้งมาที่บริษัทเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นเลยนะดูแล้วใกล้เคียงไม่ห่างนี่ในทีมงานนะครับกลั่นกรองดูแล้วเหมาะเหม็งก็นำมาชกออกทีวีให้ท่านได้ชมกันนะ ฝ่ายแดงวันนี้นะครับเอกสุรินทร์น้ำเงินเจนภพต่อยฮุกซ้ายตัดลำตัวหมดยกที่หนึ่งครับ
ษาฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 และในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับปูนกาวปูกระเบื้อง ที โอ เอ ติดหนึบติดทนติดนานปูนกาวไม่ผสมปูนดำปูนกาวติดดีจนใครๆก็ต้องติดใจเลือกปูนกาวปูกระเบื้องจาก ที โอ เอ ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมและต้องขอบคุณนะครับบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลและขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเอกสุรินทร์นี่ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับมีหมัดซ้ายนี่กระแทกเอาไว้แล้วมีเจาะยางขวายาวๆมาดูว่าเจนภพนะครับชกในเกมตั้งรับก็จริงนะครับแต่ก็คอยโต้อยู่ตลอดเหมือนกันไม่ยอมให้กินเปล่าแล้วครับมีศอกมีหมัดคอยบวกอยู่ดูว่าใครจะพลาดนะครับโอ้รุ่นใหญ่ๆด้วยนะครับโอกาสนับน็อกก็น่าจะมีให้เห็นเหมือนกันครับ
อ้าวไฟแดงนะครับ เอกสุรินทร์น้ำเงินเจนภพ มีแน่สิทธิ์เซยอ้าวลูกชายของกงเซยนะครับก็เป็นแม่เป็นขาประจำของ ในเรื่องของมวยไทยอ่ะ ทุกรายการว่างั้นเถอะนะเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นโปรโมเตอร์ดัง นะในศึกวันมวยไทยแล้วก็เป็นผู้ช่วยของผู้การบรรจุก่อนนะครับในศึกมุมน้ำเงิน แล้วก็มาจัดรายการเองในศึกวันมวยไทย ก็นักมวยดังๆเยอะของราชดำเนินนะสมัยก่อนครับ แล้วก็แกก็เสียชีวิตไปตอนนี้ทายาทนะครับลูกชายมีหลายคนด้วยนะ แล้วก็มีอาชีพดีๆทั้งนั้นนะ แล้วก็มีแน่สิทธิ์เสยแกก็ ว่างๆหรือว่าแกก็มาลุ้นมวยชอบในเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยนะครับไม่ต้องห่วงแกก็ดูตลอดเลยทีเดียวแทบ แทบเลยนะครับหรือว่าทุกเวทีก็ได้ มาดูคู่นี้นะครับฝ่ายแดงเอกสุรินทร์น้ำเงินเจนภพ อ้าวขยับมาขยับอีก มายัง ยังไม่ทำอะไรว่างั้นเถอะนะ แหม่รุ่นรุ่นขาไปทีนึง
อ่ะนี่ครับว่าโอ้โหคู่นี้แม่แต่เกมสั้นไหมเกมสั้นไหมแต่ว่ารางวัลจากแอนตาซินนี่ยังเหมือนเดิมแหละครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลพิเศษมอบให้ หนึ่งหมื่น บาท จระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกันนะครับและกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุชชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดต้องขอขอบพระคุณครับ
เดชสิทธิรันนั่นแหละ นะ เอามาลุ้นกันต่อนะครับยกสาม ไฟแดงวันนี้เอกสุรินทร์น้ำเงินเจนภพ ล็อกแล้วตีไปตีไป ล็อก เอาตีได้ตีอืม ทำการรันสับชกเอาขวาลุนลูกนี้ยกนี้ดับเครื่องชนแล้วนะครับน้ำเงิน ไม่สนแล้วเจนภพ ดับเครื่องนายแม่แต่ว่าไฟแดงเอกสุรินทร์แกก็ แกก็ขวางอยู่นะครับขวางอยู่
ครับอ่ะท่านผู้กองรันสารคามนะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์มานะครับ ขอเชิญนะครับขอเชิญนักเรียนพลตำรวจรุ่นยี่สิบเก้าจหอพบปะสังสรรค์กันที่สวนน้ำรีสอร์ทปาร์ค โพนทองน้อยอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในวันพุธที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเป็นต้นไปนะครับนี่ครับท่านผู้กองรันสารคามครับท่านที่ปรึกษาคณะกรรมการนักเรียนพลตำรวจรุ่นยี่สิบเก้าจหอฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาครับ อ่ะนี่ครับตามกันต่อเลยครับช่วงยกที่สามวันนี้เต็มอิ่มจุใจเลยครับห้าคู่คุณภาพนะติดเข้าไปติดเข้าไปครับรุ่นน้องฝ่ายน้ำเงินเจนภพ โอ้นี่มาจับขึ้นบนได้คนละแขนเอาไหนใครยัดก่อนเสียบเข้าไปเอกสุรินทร์แดงน้ำเงินเจนภพ อาจารย์อรัญนุชกลางดึงแก่แยกมาก่อนครับ
ดูว่าเจนภพเองก็เดินขยับเข้าไปวงในนี่เวลาจับได้นี่ก็เริ่มจะตีได้หนักๆตีได้แรงๆเหมือนกันมาดูว่าเอกสุรินทร์ก็ไล่แขนล็อกดีนะครับแล้วก็มีแทงโต้เอาตอนนี้ต่างฝ่ายต่างโดนหนักๆแล้วนะครับโอ้โหเจนภพดูนะครับกระทุ้งมาแต่ละดอกและแรงๆทั้งนั้นโอ้โหเอาละครับต้องเดินให้เร็วกว่านี้นะครับเอกสุรินทร์เองก็จะไปตั้งรับมากไม่ได้ครับ
เอาชนเลยน้ำเงินเจนภพ เจนภพในล้วนๆล็อกไว้ล็อกไว้เสียบไปเอาเอกสุรินทร์ต้องดื้อต้องเอากันไว้ก่อน รันตรงกลางแกะแยกเอาเอกสุรินทร์ แดงเอาเตะล่างมาเจนภพกาดไม่ตก เปิบเปิบเขาแซงเอาเตะขวาไปนายตี แทงไปเอกสุรินทร์เจนภพตี เข้าเหลี่ยมเข้าเหลี่ยมแม่อยู่ตัวในนะครับเจนภพ กรรมการแยก ยกนี้ยกสามเอกสุรินทร์แดงเอาขยับเตะเตะ ยุยุเลยอ่ะยุให้เตะ ไม่รู้ว่าใครก็เอาแทงไปเจนภพ ล็อก ล็อกไล่แขนก็มาแกะแยก
โอ้โหนี่ครับ ว่าถือว่าเป็นมวยใหญ่ครับแต่ว่าชกกันสนุกนะครับอาวุธอาจจะแบบไม่รวดเร็วแคล่วคล่องแต่ว่าหนักครับหนัก ดูครับแต่ละตึบแต่ละตับนี่แหละครับโอ้โห ว่านี่ครับนายยัดกันเข้าไปหมดยกครับหมดยกที่สามพักกันครู่เดียวครับ โตโยต้าเคมอเตอร์แหละครับคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดนะครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์แล้วก็อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ครับขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยครับรวมถึงเจเจปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้มเจเจขอขอบพระคุณครับมายกเดือดยกสี่ครับพี่อาลี
โอ้ ยกนี้นี่ออกมาเดินเบียดเลยนะครับ เจนภพจังหวะจับจังหวะล็อกนี่ล็อกได้ดีแล้วก็ตีได้ดีด้วยแต่ดูแล้วเอกสุรินทร์เองก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับไม่ยอมง่ายๆทำให้เกมการชกก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับตีนะครับเบียดเข้าไปวงในต่างฝ่ายต่างโดนดูจังหวะการจับก็จับได้ดีด้วยกันทั้งคู่ครับ
เอายังไม่สะดุด ยังไม่จุกเอ้าแทงไปเอกสุรินทร์ เอาขยมเขย่าขวดก่อนนินยาเจนภพ ล็อกไว้ตีไปเอกสุรินทร์เจนภพแกห้อยตามห้อยห้อยเอา ยกนี้ยกสี่ผ่านมาหนึ่งนาทีเสร็จเสร็จ แดงเอกสุรินทร์น้ำเงินเจนภพย่องมาเอาขวาติด เจนภพย่องมาย่องกาดอย่าตกกาดไม่ตกเอกสุรินทร์แกเอาเอาซ้ายไปเล่นเล่นนอกเอาแทงไปเอาก่อนเอาก่อนเจนภพขอฉันบ้างขอฉันบ้างไหนนี่เออ ฉันขอในขอในนอกยอมให้เตะเอาเจนภพบุกอีก เอา ล็อกไว้เอกสุรินทร์เสียบมาเจนภพตีไป เจนภพตีมา ไล่แขนตีไปอีกดอกหนึ่งกรรมการอรัญแยก
โอ้โหดูครับเป็นมวยเวทใหญ่พิกัดใหญ่ที่ชกกันสนุกจริงๆครับ ขวาบ่ายนี่ครับมาหาเรื่องชวนทะเลาะอย่างเดียวเลยครับเจนภพ แต่ว่าเอกสุรินทร์ดูโอ้แกก็โต้ทุกเม็ดเช่นกันนี่ครับติดมุมติดเชือกดึงแกะแยกออกมากลางเวทีก่อนครับ
ดูว่าเอกสุรินทร์นี่เวลาออกอาวุธก็ทำได้ดีนะครับแต่พอโดนต่อโดนนี่ทำท่าจะหยุดทำท่าจะยุบให้เห็น ทำให้เจนภพนั้นได้ใจนะครับเบียดเข้าไปกระทุ้งเข่าได้เจ็บๆหลายดอกอ้าวดูนะครับว่าเอกสุรินทร์จะเร่งได้จะฮึดได้หรือเปล่านะครับ เจนภพนั้นมั่นใจแล้วนะครับออกมาชกในเกมตั้งรับดูวงในดูจังหวะการจับจังหวะการล็อกโอ้โหตีแรงๆตีเจ็บๆทั้งนั้นครับ
เอา รันนุกลางแยกก่อน เจนภพ ตั้งหลักตั้งหลักเอกสุรินทร์เข้าเข้า เจนภพกาดไม่ตกเอ้าตีมา แกตีแกขวางขวางเลยนะครับแกล็อกเลยอ่ะแขนซ้ายก็ล็อกเลยแบบงูเหลือมอ่ะแกล็อกไว้เลย ปลายยกที่สี่แล้วอ่ะ น้ำเงินเจนภพเอ้าเอกสุรินทร์โดนโดนอีกดอกหนึ่ง มา หมดยกที่สี่ครับ
ปูนกาวติดดีจนใครๆก็ต้องติดใจเลือกปูนกาวปูกระเบื้องจาก ที โอ เอ บริษัทบุญส่งโอสถจำกัดครับยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิ๋วเจิ้นปูเซินเจียวหนังจิ๋วเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลโทรไปที่ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับทีมงานนี่สั่งออกมาเดินต่อยหมัดฟันศอกนะครับเอกสุรินทร์แต่ว่าเจนภพนั้นมั่นใจมาชกในเกมตั้งรับดูนะครับเริ่มจะมีสเต็ปเท้านะครับผิวออกซ้ายออกขวานะครับไม่ปะทะมั่วแล้วก็มีแข้งนี่คอยสกัดเอาไว้เอกสุรินทร์ก็ไม่ยอมนะครับยังมีฮึดอยู่ทั้งหมัดทั้งศอกเดินเบียดเข้าไปแล้วครับ
อ้าว เหลือเวลาสองนาทีนิดๆเอกสุรินทร์แดงต้องลงทุนเยอะ เจนภพ มีเบสิกการชกมีสเต็ปมีเท้าหน้า มีหมัดแยบมีตีน มีตีนนำนี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้องครบถ้วนครบสูตรไปหมดนะ สมัยในอดีตนี่อดีตแชมป์โลกนะครับเบิกฤกษ์ชาติวันชัยนี่เป็นยอดมวยไทยด้วยนะ แล้วก็มาชกมวยสากลก็ได้เป็นแชมป์โลกนะ ชนะเบอร์นาเบ้วิลล่าคัมโปด้วย ในรุ่นฟลายเวทนะ มวยสมัยก่อนๆนี่ถ้าบอกเก่งมวยไทยแล้วก็มาต่อยสากลได้เป็นแชมป์หลายคนนะ ไม่ว่าจะเป็นฉัตรชัยนะเม็ดเงินเม็ดเงินนี่ชนะแมนนี่ปาเกียวด้วยนะนี่ในมวยสากลนะ อ่ะมาดู พลิกได้หรือเปล่า น้ำเงินแกก็อาศัย ดื้อ แล้วก็เล็มไปเรื่อยนะครับ น้ำเงินคือเจนภพฝ่ายแดงเอกสุรินทร์ต้องบุก ดูแล้วกาดแกก็ไม่ตกเจนภพ ต่อยมาก็ไม่ถึง ล็อกแขนไว้ อืม โอ้เวลาไปเลยอ่ะ นี่แหละครับทูฟยูนะครับมวยมันวันศุกร์มีท่านได้ชมกัน ทุกวันศุกร์ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ประธานบริษัทเพชรวีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดเซเนานะครับ แล้วก็ในเรื่องคู่มวยเซโบสณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดรพงศ์นะครับวิเศษไพฑูรย์ในนามของ ซี พี สนับสนุนแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ด้วยนะครับ นี่แหละ ปลายยกแล้วเหลืออีกสามสิบวิ เอา ตั้งหลักไว้กาดไม่ตกน้ำเงิน นะเจนภพฝ่ายแดงเอกสุรินทร์ต้อง ต้องไล่แต่เหนื่อยอะ ดูแล้ว ก็รอเวลาที่จะหมดยกนะครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับ
ครับย้ำกับท่านผู้ชมนะครับจบจากคู่นี้ยังมีให้รับชมอีกหนึ่งคู่นะครับคู่ต่อไปเป็นระหว่างเดวิด อ่าครับผมอ่านี่ครับก็ อยู่ในช่วงหมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้ายแล้วนะครับ
อ้าวรอสักครู่เดียวนะครับรอสักครู่เดียวนะครับ ไฟแดงก็คือเอกสุรินทร์น้ำเงินเจนภพ มารอกรรมการบนเวทีอารันนุกลาง ดูคะแนน จากสามมุม ก็ รู้กันแล้วนะครับว่าใครแพ้ชนะ น้ำเงินนะครับน้ำเงิน ก็น้ำเงินนะครับน้ำ